ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ วันจันทร์ตรงกับวันที่สอง ของเดือนกุมภาพันธ์ วันนี้ก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม วันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณ ก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดี ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็จะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีโชคมีลาภ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดี เขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีผลดี หรือว่าไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคน ก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันที่สองของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวจะเป็นสีที่เป็นมงคลวันนี้ สีดำ สีเทา สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านอยากจะทำอะไร หรือว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืน หรือเดินไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการเงินในเรื่องในเรื่องของการงานการเงินในช่วงของวันนี้ ก็รู้สึกว่าดีการเงินจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ รวมถึงการงานท่านก็มีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมในช่วงของวันนี้การงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คู่รักคู่ครองวันนี้ก็เอาอกเอาใจทำอะไรก็ให้ความคิดเห็น เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันที่สองของเดือนกุมภานี้นั้นท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนนั่นก็คือสีเหลืองกับสีน้ำตาล สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านอยากได้โชคได้ลาภวันนี้ท่านเดิน หรือยืนหินหน้าไปทางทิศเหนือจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้รู้สึกว่าดีท่านทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลืองานของท่านจะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดาย ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คู่รักคู่ครองวันนี้เราจะต้องตามอกตามใจถ้าหากว่าเราไปขัดขืนหรือว่าเราไปพูดจาอะไรไม่ตามใจเขา อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ได้ ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันที่สองของเดือนกุมภา ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีม่วงกับสีเขียว สองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านจะลองดูก็ให้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ในเรื่องของการงาน <coughs> การงานวันนี้รู้สึกว่าท่านต้องระมัดระวังไว้บ้าง เกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้ <coughs> ในเรื่องของการทำงาน บางสิ่งบางอย่างจะยังไม่ลงตัวถ้าหากว่าท่านใช้ลูกน้องก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ด้วยในช่วงของวันนี้ การเงินการทองท่านอาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างวันนี้ให้ท่านระมัดระวังในช่วงของตอนเย็นๆจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในวันนี้คู่รักคู่ครองวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี <coughs> ทำอะไรช่วยเหลือให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ ในเรื่องของการทำงานในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันจันทร์ที่สองของเดือนกุมภา ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ <coughs> จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีดำสีน้ำตาล สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภอีกต่างหาก ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีมีโชคมีลาภประจำตัวของท่านในวันนี้ การงานวันนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านแต่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานแต่งานของท่านที่ทำนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้หยิบจับอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองท่านจะมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้คู่รักคู่ครองวันนี้ระวังสักหน่อยในเรื่องคำพูดคำจาอาจจะใจร้อนพูดอะไรไปอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นก็ได้ ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีดำสีน้ำตาลสองสีก็จะเป็นสีที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคลอีกด้วย ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ถ้าเป็นไปได้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวัน พระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนการค้าขาย จะดีมากๆท่านทำอะไรจะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการค้าขาย จะขายดิบขายดีมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาอุดหนุนกันอีกมากมาย ในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างให้ท่านระมัดระวังในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบางสิ่งบางอย่างนั่นให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องคู่รักคู่ครองถ้าหากว่าเพิ่งคบกันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันจันทร์หรือว่าในช่วงของวันที่สองของเดือนกุมภา นี้นั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเขียว สีน้ำเงินสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีท่านจะมีโชคมีลาภ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้วันนี้ท่านยืนหรือเดินไปทางทิศตะวันออก จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ ในเรื่องของการงานในท่านระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันและอาจจะมีการ ความคิดเห็นไม่ดีและอาจจะมีการเอารัดเอาเปรียบกันในท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานส่วนรวมอาจจะมีปากมีเถียงเกิดขึ้นได้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็รู้สึกว่าดีจะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่านท่านเคยทำอะไรไว้หรือให้ใครขอหยิบขอยืมเขาก็จะเอามาคืนเป็นบางส่วนวันนี้ ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ท่านต้องระวังในเรื่องอารมณ์อย่าใจร้อนทำอะไรต้องใจเย็นๆมิฉะนั้นอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้สำหรับคู่รักคู่ครองของคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของสีที่ดีติดเนื้อติดตัวติดตนนั้นวันนี้สีขาวกับสีเขียวสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จงานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดีโดดเด่นทำแล้วมีชื่อเสียงอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายรับในช่วงของตอนบ่ายๆแต่ตอนเย็นๆอาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้คู่รักคู่ครองวันนี้ต้องตามอกตามใจทำอะไรถ้าหากว่าเราไปขัดหรือว่าเราไม่ตามใจเขาอาจจะมีการแง่งอนหรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องตามใจเขานี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี